สนับสนุนโดยโครงการเตรียมสมองพร้อมสอบ Peptein Genius Generation เครื่องปรับอากาศอิเล็กโทรักซ์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เปิดกล้องเข้าฉากด้วยกันไม่นาน แต่พระนางอนันดาและคิมเบอร์รี่ จากละครเรื่องเสือหนึ่งในซีรีส์น่าจับตาเลือดมังกร ก็ฉายแววเคมีเข้ากันสุดๆเลยล่ะค่ะ ในฉากปะทะฝีมือการแสดงกันจัดจ้าน ส่วนนอกฉากก็ทันมุกทันเกมกันซะเหลือเกิน เรียกได้ว่าได้ทั้งงานได้ทั้งเสียงหัวเราะอย่างนี้กองถ่ายก็ happy สุดๆเลยล่ะค่ะ
ถ่ายทำไปได้แค่ 30%แต่เคมีของพระนางอนันดาคิมเบอร์รี่จากละครเรื่องเสือ เข้ากันเป๊ะเวอร์มากๆค่ะ เข้าฉากไหนก็ลงตัวยิ่งล่าสุดได้สลัดชุดในป่า มาสวมกระโปรงเดรส แต่งหล่อสวยมาเข้าฉากที่ศาลเจ้าอายุหลายร้อยปีตามเนื้อเรื่อง ที่ทั้งคู่ต้องโคจรมาเจอกันโดยบังเอิญ เพราะต่างก็โดนครอบครัวพามาดูดวง ไฮไลท์ของฉากนี้อยู่ที่บทของซินแสง้วง ผู้หยั่งรู้ชะตาของห้าพระนาง เสือสิงห์กระทิงแรดหงส์เพราะรับบทโดยเจ้าของโปรเจกต์ซีรีส์เลือดมังกรพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ค่ะ ก็เลยยิ่งทำให้ซีรีส์ชุดนี้ดูขลังเข้าไปอีก ขนาดทำให้พระนางแสนแสบ พี่อนันดาน้องคิมมี่เข้าฉากด้วยกัน ด้วยอาการสงบได้เลยละค่ะ
ใจเหมือนกันเหมือนหลุดออกมาจากหนังจีนอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เท่ดี
อืม แบบอีกแป๊บหนึ่งน่าจะแบบกระโดดลอยได้เลยนะ
ก็เกรงอะค่ะนิดนึงมั้ง เพราะว่ารู้สึกเหมือนเขาก็กำกับไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมองเราไปด้วย
<laughs> คือเล่นไปด้วยคอยแบบ
เออเช็คเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คอยเช็คแบบ หนูเล่นถูกป่ะหนูเล่นถูก
แต่โชคดีที่เมื่อกี้ไม่มี dialogue ไม่ได้เล่นอะไรเยอะค่ะ
อืม
5เรื่องครับ แต่5เรื่องเขามาไหว้เจ้ามั่งอะไรมั่งบางคนก็จะมาให้ซินแสง้วนดู อย่างเรื่องเสือนี่คือก็มาดูโดยตรง แล้วก็เป็นคำทำนายของซินแสง้วนที่บอกว่าพระจันทร์อุ้มพยัคฆ์นะครับต้องให้พระจันทร์อยู่ใกล้พยัคฆ์ไว้นะแต่พอพระจันทร์มันอยู่ห่างปุ๊บเนี่ยมาดูดวงทีหนึ่งก็มีเคราะห์ละอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอะไรที่เป็นธีมของเรื่องอยู่นิดๆพอสมควรแต่เรื่องอื่นก็จะประมาณแบบเวลามีทุกข์ก็จะมาหาซินแสง้วนจะมีตัวละครบางตัวมาดูดวงชะตามาดูดวงซินแสง้วนก็จะดูดวงไปเพื่อให้เกิดความคิดของตัวละครแล้วก็ไปดำเนินเรื่องต่ออะไรอย่างเงี้ย